ไปรับลูกค้า
หมอลำอยู่ไสจ้ามื้อแลงนี่ โอเคจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง กล้องเอาเขามาไกลอีกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลปิดเทอมแล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิงสมาชิกร้านแม่ครัวหัวร้อนค่ะ ว่าปิดเทอมมีผู้ใดมาอยู่นำแม่ครัวแน่นะคะ เอานับเบิงเด้อบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ร้านข่อยหมานแต่พนักงาน แต่ว่าบ่หมานลูกค้า <laughs> เดี๋ยวจะให้เด็กๆทุกคนแนะนำตัวและความสามารถพิเศษนะคะว่า ที่แม่ครัวหัวร้อนรับเข้ามาอยู่ด้วยอ่ะมีความสามารถพิเศษอะไรมาโชว์นะคะ คนแรกเลยค่ะ
เฮ็ดหยังจ้า
เนี่ยอยู่หัวนี่
อันนี้คือเด็กใหม่นะคะ น้องเต้น โชว์ความสามารถพิเศษค่ะ ตัดภาพมาดูที่ฝ่ายบัญชีเราบ้างนะคะ ความสามารถพิเศษ ส่องกระจกแต่งหน้าค่ะ โอเค เอาร้านกูเป็นตาไปรอดอยู่ดอก ส่วนน้องแต้มของเรานั้น ความสามารถพิเศษไม่ต้องบอกค่ะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว นี่ <laughs> น้องแต้มพาเพลินนะคะ ฝากทุกคนด้วย ส่วนคนนี้น้องใบเตยนะคะ ความสามารถพิเศษคือ
ไปรับลูกค้า
หมอลำอยู่ไสจ้ามื้อแลงนี่ โอเคจ้า เจอกัน
ไปรับลูกค้าค่ะแม่
ส่วนคนนี้นะคะ น้องดุจเดือนค่ะ หลานสาวท่านประธานนะคะ เดินทางลงมาจากภูพานค่ะ หน้าที่อีหยังคะ ความสามารถพิเศษคือ <laughs> ตัด ส่วนคนนี้นะคะ สุดยอดนักขายประจำร้านน้ำอ้ายวุชโรค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องเพิ่นมาขายของให้เบิ่งนะคะ เพิ่นขายของเก่งแฮงนี่ เริ่มค่ะลูกสาว
ครีมกันแดดจิตภักดี เผ็ดร้อนแซ่บนัวค่ะ
แล้วก็
แจ่วบอง กันน้ำติดทนค่ะ